สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ คลิปพิเศษดาวศุกร์ย้ายราศี แปด เมษายนถึง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับดวงชะตาของท่านอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจริงๆแล้วดาวศุกร์ตัวดาวศุกร์เองเป็นดาวตัวแทนแห่งความสวยงาม ศิลปะ ข้าวของเงินทอง ของใช้ อุปโภคบริโภค ความรักทุกอย่างเรียกว่าอะไรที่เกี่ยวกับ ความสวยงามสิ่งที่อยากได้โบราณโหราศาสตร์ไทยท่านกำหนดไว้ว่าดาวศุกร์คือดาวกิเลส ทุกสิ่งทุกอย่างที่ มนุษย์อยากได้อยากไขว่คว้านั่นแหละคือดาวศุกร์ ก็คือความสุข ทีนี้ความสุขมันก็แบ่งเป็นแบบสองอย่างนะโหรโบราณท่านก็มองว่ามันเป็นความสุขที่แบบไม่ใช่เรื่องของธรรมะอะไรอย่างนี้ไงถูกไหมแต่ในฐานะที่ปุถุชนธรรมดาเนี่ยดาวศุกร์ก็คือความสุขนั่นแหละนะบันเทิงเริงรมความสวยงามเงินทองต่างๆทีนี้ดาวศุกร์สำหรับชาวลัคนาราศีมีนมีสองความหมายครับเพราะว่าเขาเป็นดาวเจ้าเรือนภพสองเรือน ภพแรกคือภพสหัชชะ การเดินทางสังคมชื่อเสียง อีกภพหนึ่งคือภพมรณะ อันนี้เดินทางเหมือนกันแต่เดินทางไกล การต่างประเทศ หรือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ ความรู้สึก นั้น ดาวศุกร์ความหมายของชาวลัคนาราศีมีนเป็นทั้งภพสหัชชะและมรณะ ลัคนาราศีมีนดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัส พฤหัสกับศุกร์อันนี้เขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคฉะนั้นดาวศุกร์เป็นดาวที่ดีสำหรับดวงชะตาของท่านไม่ต้องตกใจไปถึงแม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะก็ตาม มรณะไม่ได้แปลว่าตายอย่างเดียวนะมรณะมันหลายความหมายลึกซึ้ง นะครับแปลว่าเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งแปลว่าจบสิ้นก็ได้ แปลว่าความเสื่อมความเสียหายก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้ดาวศุกร์เขาโคจรเป็นเกษตร โดยหลักการแล้วเนี่ยดาวทุสถานภพคือดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนวินาศถ้าเป็นเกษตร สิ่งร้ายจะกลับกลายเป็นดีฉะนั้นความเป็นมรณะในความหมายที่ไม่ดีของชาวลัคนาราศีมีนซึ่งแสดงผ่านดาวศุกร์มันหมดมันจบสิ้นเพราะเขาเป็นเกษตร แล้วความหมายดีอย่างสหัชชะแปลว่าอะไรชื่อเสียง การยอมรับสังคมเพื่อนฝูง สำเร็จมากหน้าหลายตานี่ถือว่าเป็นการดีคือดาวเกษตรเนี่ยทายดีเลยนะครับทายดีไว้เลยถือว่ามีความมั่นคง และดาวศุกร์ก็เป็นดาวตัวแทนสิ่งต่างๆเหล่านี้และที่สำคัญครับ ดาวศุกร์นั้น เพ็ญนะเพ็ญเพราะว่าห่างจาก พระอาทิตย์เนี่ยสามราศีนะพระอาทิตย์อยู่ในราศีมีนลัคนาของท่าน ดาวศุกร์โยกหน้าอย่างเงี้ยดาวศุกร์เพ็ญ นะครับ แล้วไม่ได้เพ็ญธรรมดานะครับ เรียงตัวกันระหว่างดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เรียงกันตามระบบสุริยะจักรวาล ดาวสามดวงเนี่ยถ้าเขาเรียงกันสวยจัดระเบียบแถวแบบนี้นะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น นะเฉพาะดาวศุกร์ดวงเดียวก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่าดาวศุกร์เพ็ญอันนี้ดาวพุธเข้ามาส่งเสริมด้วย เข้าใจไหมมันเหมือนกับเสริมกำลังกันดาวสามดวงหกสี่เอียว <laughs> นี่นะสวยงามโยกหน้าดวงชะตา ดาวศุกร์เพ็ญเนี่ยเขาเพ็ญได้สองแบบ แบบแรกเขาเรียกว่าเพ็ญแบบดาวประจำเมือง แบบที่สองเขาเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์ ดาวประจำเมืองนะเราจะเห็นได้ในช่วง หัวค่ำ ส่วนดาวประกายพฤกษ์นั้นจะเห็นในช่วงรุ่งสาง ทีนี้คำว่าดาวประจำเมืองนี่นะ ความหมายลึกซึ้งมาตั้งแต่โบราณกาล ก่อนประวัติศาสตร์ไทยอีก ก็คือดาวประจำเมืองเนี่ยเขานับถือกันมาตั้งแต่ยุคบาบิโลเนียนนะบาบิโลนน่ะ นะครับ อารยธรรมที่เก่าแก่มากๆอารยอารยธรรมแห่งลุ่มน้ำไทกรีสยูเฟรติส เรียกว่าเป็นอารยธรรมแรกๆของโลก ก่อนเปอร์เซียก่อนวัฒนธรรมสินธุฮินหรือว่าฮินดูเนี่ยอย่างอินเดียชมพูทวีปอีก เขานับถือดาวประจำเมือง โดยเขาเขาเขาแสดงตัวแทนเป็นเทพีอิสตา ก็คือถ้าดาวศุกร์ขึ้นก็คือดาวประจำเมืองขึ้นปั๊บเนี่ยแสดงว่าบ้านเมืองแห่งนั้นจะเจริญงอกงาม พืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์การค้าการขายงานปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮาซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับโบราณกาลถูกไหม เก็บเกี่ยวผลผลิต นะพอเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ทำอะไรค้าขาย แล้วก็ ผลผลิตที่เหลือก็เอามาหมักเอามาดองเป็นเครื่องดื่ม ต่างๆแล้วก็จัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอันเนี้ยทุกชนชาติทุกภาษา นะ ของเราก็มีอะไรข้าวใหม่ถูกไหมอ่าทำเกี่ยวกับทำขวัญข้าวอะไรต่างๆนะเนี่ยซึ่งมันเกี่ยวข้องกับดาวประจำเมืองแล้วก็มันก็เกี่ยวข้องในเรื่องของฤดูกาลด้วย ถูกไหม เกี่ยวข้องกับฤดูกาลด้วยงานเฉลิมฉลองเนี่ยก็พูดง่ายเขาดูดาวเป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยถึงฤดูที่เฮ้ยดาวประจำเมืองขึ้นพืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์นะเตรียมเก็บเกี่ยวเตรียมผลผลิต ค้าขายแลกเปลี่ยนไอ้ที่เหลือก็เอามาถนอมอาหาร หมัก นะเป็น เครื่องดื่มหรือเป็นอาหารชนิดต่างๆอะไรก็ว่ากันไป แล้วเครื่องดื่มพวกนี้ก็เป็นใช่ไหมเฉลิมฉลองมันก็กิเลสเหมือนกันนะถูกไหมเออมันก็เป็นลักษณะแบบนี้อ่ะก็คือความสุขนะในความหมายแบบนั้นตั้งแต่โบราณแล้วก็เนี่ย ก่อนประวัติศาสตร์ไทยก่อนประวัติศาสตร์อินเดียด้วยซ้ำบาบิโลนนี่เก่าที่สุดนะครับ เราจะเห็นดาวประจำเมืองก็ตอนช่วงหัวค่ำยังไงก็คือเนี่ย พระอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนหมายถึงว่าตอนเช้าเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นมีกลุ่มดาวปลาคู่ ราศีมีนอยู่ฉะนั้นใครที่เกิดตอนเช้าปุ๊บเกิดพร้อมพระอาทิตย์ก็เป็นคนลัคนาราศีมีนสายหน่อยก็เป็นเมษใช่ไหมเที่ยงเนี่ยมิถุน ตกเย็นเป็นราศีกันนะเนี่ยเที่ยง สิบสองนาฬิกาอันนี้ สิบแปดนาฬิกาอันนี้ ยี่สิบสี่นาฬิกาอันนี้วนกลับมาเช้าใหม่ หกนาฬิกาโดยประมาณ เห็นไหมพอมาอยู่ที่ราศีกันเนี่ยหกโมงเย็นใช่ไหม เข้าราศีตุลเข้าราศีพิจิกช่วงเนี้ย เห็นไหม ดาวศุกร์อยู่ฝั่งตรงข้ามมองเห็นดาวศุกร์เนี่ยดาวประจำเมืองมันจะขึ้นช่วง หลังหกโมงเย็น นี่เรา เราอยู่ตรงนี้เราก็มองขึ้นไปบนฟ้าก็จะเจอ อ่าดาวศุกร์สวยเพ็ญเห็นอลาม <laughs> นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดาวประกายพฤกษ์เนี่ยดาวศุกร์ต้องอยู่หลังพระอาทิตย์สามราศี เห็นไหม หกโมงเย็นเที่ยงคืน ตีสามเนี่ยเห็นไหมตีสามเนี่ยดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ก็จะเห็นในช่วงตีสามนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นี่เองนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนพูดง่ายดาวประจำเมือง ขึ้น ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนถือว่าชัดเจนครับดวงดีครับไม่ต้องตกอกตกใจว่ามันเป็นภพมรณะ นะเพราะมันเป็นเกษตร ดาวเจ้าเรือนมรณะถ้ามันเป็นอุดไม่ดีเป็นมหาจักรไม่ดีเป็นตำแหน่งอื่นๆอาจจะมีข้อดีข้อเสียแต่ถ้าเป็นเกษตรเนี่ยถือว่าดีเลยครับ ความหมายที่ไม่ดีของมรณะมันก็หมดไป นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะและดาวก็ดาวศุกร์ก็โยกหน้าดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าสุขสามจักเจริญยิ่งยศแฮได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ ชัดเจนสวยงาม นะครับ ชื่อเสียงการติดต่อการสื่อสารการเดินทางการออกสังคมการพบปะผู้คนเพื่อนฝูง สำเร็จเรียบร้อยเป็นการดี นะด้วยดวงส่วนตัวของชาวลัคนาราศีมีนก็ดูดีอยู่แล้ว เพราะเดี๋ยว สิบเก้า เมษายนดาวพฤหัสเป็นไง เดินเข้าพบการเงินมีตำแหน่งเป็นราชาโชคส่งเสริมมันเข้าไปอีก ทิศทางมันดูดีนะครับทิศทางมันดูดีแต่คลิปนี้ขออธิบายแค่ดาวศุกร์นะดาวพฤหัสได้ทำคลิปไว้แล้วดาวพฤหัสย้าย ดวงชะตาเดือนเมษาก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะติดตามกันได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์หรือเป็นวิดีโอตอนท้ายขึ้นมาต่อข้างหลังสามารถใครที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังก็ชมต่อกันได้เลยนะครับอ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ดีสถานเดียวครับยอดเยี่ยมนะครับชื่อเสียงสังคมการติดต่อการเดินทางไม่ว่าใกล้ไม่ว่าไกล ดวงชะตาบางคนอาจจะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนตามความหมายของภพมรณะน่ก็เป็นได้นะครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนก็ประมาณนี้นะครับดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้แปดเมษายนดูดีมากครับคลิปนี้ประมาณนี้ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับก่อนจากไปฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคขอให้ชาวลัคนาราศีมีนเฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีครับ